สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์นะครับ วันนี้ผมจะพามาเจาะลึกเรื่องความแตกต่างกระดูกของผู้ชายและผู้หญิง ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยสูงอายุเลยนะครับ หัวข้อนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกายวิภาคนะครับ แต่ยังเกี่ยวข้องกับฮอร์โมน การเจริญเติบโต และการเกิดโรคในอนาคตด้วยเลยครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อหนึ่งเลยก็คือวัยเด็กครับ เป็นจุดเริ่มต้นของความแตกต่างครับ ตอนที่เราเกิดมาเนี่ย ผู้ชายและผู้หญิงเนี่ย กระดูกแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ แต่พอเราเริ่มโตมาได้ถึงช่วงประมาณ 8-10 ปีเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยเริ่มได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเพศครับ ผู้หญิงจะเริ่มเข้าสู่ภาวะกระดูกยืดครับ พอได้รับฮอร์โมนเพศจากเอสโตรเจน ช่วยกระตุ้นให้กระดูกของผู้หญิงเนี่ยเริ่มยืดครับ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงถึงตัวสูงกว่าผู้ชายในช่วงประถมถึงมัธยมต้นนั่นเองครับ หัวข้อ 2 ช่วงวัยรุ่น เป็นจุดพีคในการเจริญเติบโตครับ พอเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเนี่ย ฮอร์โมนเพศชายอย่างเทสโทสเตอโรน <coughs> จะไปช่วยกระตุ้นให้เด็กผู้ชายเนี่ยมีการสร้างมวลกระดูกและมวลกล้ามเนื้อที่หนาแน่นกว่าครับ โครงสร้างกระดูกของผู้ชายจึงมักมีความที่ใหญ่กว่าของผู้หญิงครับ ทั้งในด้านความยาวความหนา โดยเฉพาะกระดูกแขนและกระดูกขาครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยแม้ว่าจะเจริญเติบโตเร็วกว่าผู้ชายในช่วงต้นครับ แต่ฮอร์โมนเพศของผู้หญิงอย่างเอสโตรเจนเนี่ยจะไปกระตุ้นให้กระดูกของผู้หญิงเนี่ยปิดตัวลงครับทำให้หยุดสูงก่อนผู้ชายครับ ข้อ 3 วัยผู้ใหญ่ ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยความหนาแน่นของมวลกระดูกของผู้ชายเนี่ยจะมากกว่าของผู้หญิงโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 5-10% ครับ กระดูกเชิงกรานของผู้หญิงจะขยายออกกว้างขึ้นเพื่อรองรับการตั้งครรภ์และการคลอดบุตรในอนาคตครับ ส่วนผู้ชายกระดูกมักจะมีความแข็งแรง ทนต่อแรงกดและแรงกระแทกได้ดีกว่าครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ชายส่วนใหญ่ถึงทำกิจกรรมที่ใช้แรงมากกว่าได้ครับ 4. วัยสูงอายุ เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยประจำเดือนหมดของผู้หญิงสูงวัย ระดับเอสโตรเจนจะลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดการสลายกระดูกที่เกิดเร็วขึ้น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยถึงกระดูกหักและกระดูกพรุนง่ายกว่าผู้ชายครับ แต่ก็ใช่ว่าผู้ชายเนี่ยจะรอดนะครับ เพราะระดับเทสโทสเตอโรนของผู้ชายเนี่ยก็จะลดลงเช่นกันครับ ทำให้กระดูกเนี่ยค่อยๆสลายหายไปเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาการนี้เนี่ยผู้ชายจะเกิดช้ากว่าผู้หญิงครับ ถ้ามองตลอดเส้นทางชีวิตเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า ผู้ชายและผู้หญิงที่เกิดมาเนี่ย กระดูกก็จะไม่ได้ต่างกันมากครับ แต่พอที่เราโตมาเนี่ย จะมีปัจจัยอื่นๆอย่างเช่นฮอร์โมน การเจริญเติบโต และปัจจัยทางกายภาพอื่นๆอีกครับ ที่ทำให้กระดูกของเราเนี่ยพัฒนาและเสื่อมสภาพต่างกันครับ ดังนั้นการที่เราจะดูแลกระดูกของเราเนี่ยต้องคำนึงถึงเพศ วัย และปัจจัยของแต่ละบุคคลครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย กระดูกก็เป็นเสาหลักของชีวิตครับ ที่ต้องใส่ใจดูแลตั้งแต่เด็กจนถึงตอนโตครับ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์วันนี้นะครับ หวังว่าคุณจะชอบเนื้อหาแบบนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ